พระศาสดาเลยบอกว่าคนเราเนี่ยมันแบ่งกันที่ธรรมะ มันไม่ได้แบ่งกันที่ชาติกำเนิด ไม่ได้แบ่งกันที่ทรัพย์สินไม่ได้แบ่งกันที่วรรณะ ชาติตระกูลไม่ใช่ ธรรมะเท่านั้น ดังนั้นคนที่มีข้อประพฤติกายดี ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมานี่แหละนั่นคือคนดี ไม่ใช่คนแต่งตัวดีคือคนดี ไม่ใช่คนตระกูลสูงคือคนดี จะคนตระกูลสูงก็ตามตระกูลต่ำก็ตาม ถ้าตระกูลต่ำ ทุศีลก็เป็นคนไม่ดี คนตระกูลสูงทุศีลก็เป็นคนไม่ดี คนตระกูลต่ำมีศีลเป็นคนดี นะคนตระกูลสูงมีศีลห้าเป็นคนดี